มีอะไรวะ
อ๋อพอดีผมได้ไก่มาฟรีอะครับเอาไปกินหน่อยไหม
ไม่กินเว้ย แล้วนี่ แกมาตั้งแต่เมื่อไหร่น่ะทำไมเมื่อกี้ฉันไม่เห็น
ผมก็มาของผมปกติอะครับว่าแต่คุณอะคงไม่เห็นเองหรอกมั้งน่าจะมัวแต่คุยโทรศัพท์อะจะว่าไปแล้วเนี่ยไก่ฟรีนะครับแบ่งๆกันหน่อยไหมเอาไหม
เออมาก็ได้กำลังหิวอยู่พอดีเลย
อ่ะ
เอามามา อร่อยไหมเนี่ย กินแล้วนะ
เออ
อืมเข้าท่านะ
<laughs>
เค็มไปหน่อยนั่นน่ะ
เอาเหรอ ของฟรีอะกินไหมอะ
ง่วงนอนจังวะเฮ้ย
<laughs> กว่าจะหลับได้ แล้วนี่พี่แอนเมื่อไหร่จะมาวะเนี่ยชักช้าจริงๆเลย
โอ้ย
โอ้
ฉันวิ่งมานะเว้ยไม่ได้ขับรถมา
จ้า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  งั้นเดี๋ยวช่วยยกไอ้หมอนี่ลงไปทิ้งข้างทางเร็วไป
เร็วเร็ว
เร็ว เป็นไงพี่หายเหนื่อยยัง
เออ ค่อยยังชั่วละ ว่าแต่งวดนี้เราจะเอารถไปขายที่ไหนดีวะ
ฉันว่านะพี่เราเอารถเนี่ยไปขายที่เต็นท์รถมือสองแถวนอกเมืองดีกว่าไหม
เออเออดีรีบไปเลย
เออพี่จะว่าไปแล้วเนี่ยไอ้ครั้งที่แล้วที่เราขโมยรถไปปล่อยเนี่ยเป็นไงบ้างพี่
ก็ไม่ยังไงหรอกลูกค้าเขาชอบอ่ะน่าจะเป็นรถที่เพิ่งออกมาใหม่อ่ะถามทำไมอ่ะ
เปล่าไม่มีอะไรจ้ะพี่
พวกแกสองคนไม่รอดแน่ <laughs> ไอ้เบไอ้แอน
ไอ้เก้านี่แกมาอยู่บนรถฉันได้ไงวะมันนั่งแอบเลยตรงนี้เนี่ย
กูอยู่ตรงนี้ยังไงมันไม่สำคัญหรอกแต่ตอนนี้เสี่ยเขารู้แล้ว ว่าพวกมึงสองคนอ่ะขโมยรถชาวบ้านไปขาย พวกกูก็เลยตลบหลังพวกมึง พวกมึงไม่รอดแน่
อะไรนะเสี่ยรู้เรื่องทั้งหมดแล้วเหรอ โอ๊ยตายแน่กู
ถ้าไม่อยากจบชีวิตตรงนี้มึงรีบขับรถไปซะ เสี่ยเขารอพวกมึงอยู่ ไป ไป เสี่ยครับมาแล้วครับ
มากันแล้วพวกแก ไอ้เบ แกมันกล้ามากนะที่ทำอย่างนี้
ฉันไม่ทำอะไรจ้ะเสี่ยฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะฉันไม่ทำอะไรผิดเลยอะ
ไม่ได้ทำงั้นเหรอ ที่พวกแกไปขโมยรถชาวบ้านไปขายอ่ะ ฮะ แล้วคราวนี้ ยังจะรถฉันไปขายอีกเรื่องนี้แกจะว่าไง แล้วนี่ใคร เมียแกเหรอ
คนนี้พี่สาวฉันเองจ้ะคือคือที่ฉันขโมยรถเสี่ยเนี่ยฉันไม่ได้ตั้งใจจะขโมยจ้ะฉันคือคือฉันจะ ก็จะถ่ายละครจ้ะ
เออเออใช่จ้ะพอดีว่าฉันกำลังจะไปแคสงานนะจ๊ะเป็นไงจ๊ะเสี่ยฉันแสดงเก่งไหมพอเป็นดารากับเขาได้ไหมอ่ะ
ไอ้เด้ แกนี่มันแถหน้าด้านจริงๆเลยว่ะ
ไอ้ดิมแกมาแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยทำไมแกมาไวจังวะ
ทำไมน่ะเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนวะ แล้วรถฉันล่ะ อย่าบอกนะ อืม หลวงครับเสี่ยมด ครับรถเสี่ยถูกขโมยไปครับ ครับ ผู้มันสองคนวางยาผมครับเสี่ย เสี่ยส่งคนมารับผมด้วยนะครับเสี่ย ครับผมขอบคุณครับเสี่ย โถ่ย นี่แกกล้ามากนะที่วางยาฉันน่ะ หน่อย
หยุดได้เดม เดี๋ยวตัวนี้ฉันจัดการเอง จะไปไหนก็ไปไป
ได้ครับเสี่ย
ทีนี้ มาว่าเรื่องของเราดีกว่า แกคิดว่าฉันควรทำไงกับแกดีวะฮะ
เสี่ย อย่าทำอะไรฉันเลยนะนะไหนๆเสี่ยก็ได้รถคืนไปแล้วอะนะนะปล่อยพวกฉันไปเถอะอย่าทำอะไรฉันเลยนะ
ใช่จ้ะเสีย คือคือพวกเราไม่ได้ตั้งใจอ่ะเสียโทษพวกเราเถอะนะฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วอ่ะ
ไม่ได้ ฉันได้ข่าวว่าพวกแกขโมยรถชาวบ้านไปหลายคันแล้วนี่ แกก็รู้นี่ ว่าตอนนี้ตำรวจกำลังเพ่งเล็งธุรกิจที่ฉันทำอยู่ และสงสัยว่าฉันจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
แต่แต่แต่ที่ฉันทำอ่ะฉันก็ไม่ได้เอาชื่อเสียไปอ้างเลยนะ
แต่มึงเป็นลูกน้องกูไงเบ ยิ่งมึงทำแบบนี้ ยิ่งทำให้ตำรวจบุกเข้ามาง่ายขึ้น กูคงต้องจัดการขั้นเด็ดขาดกับพวกมึงละ
เสียเออฉันขอโทษนะอย่าเอาเรื่องเลยนะจ๊ะเสียฉันไม่ได้ตั้งใจ
ใช่จ้ะเสี่ยปล่อยพวกฉันไปเถอะนะนะนะแล้วอีกอย่างนึงอ่ะฉันก็ไม่ใช่ลูกน้องเสี่ยด้วยอ่ะฉันสัญญานะว่าฉันจะไม่บอกเรื่องธุรกิจที่เสี่ยทำอ่ะนะ
แล้วฉันจะไว้ใจพวกแกได้ไง
ไว้ใจได้จ้ะฉันสัญญาเลยต่อไปเนี้ยฉันจะไม่ไปขโมยรถใครอีกแล้วเสี่ยฉันจะไม่ทำแล้ว
ฉันรู้แล้ว ว่าจะจัดการกับพวกแกไงดี เพื่อให้พวกแกไม่ต้องไปสร้างเรื่อง แล้วก็ปากโป้งเรื่องธุรกิจฉัน
ไป
โอ้
โอ๊ยโอ๊ย
ไอ้ปล่อยนะเว้ยจะพาไปไหนวะ
เดี๋ยว เฮ้ยปล่อยฉันนะเว้ย
เฮ้ยไปไหนอะจับไปขอทานป่ะวะเนี่ย
เฮ้ยจะทำอะไรพวกฉันอะจะทำอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อยเว้ย
ไป ไป
โอ๊ยเบ ฉันไม่ไหวแล้วนะเว้ยไอเสี่ยบ้านั่นน่ะมันจะให้เราขุดไปถึงเมื่อไหร่กันเนี่ยฮะ
โอ้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะพี่
ไอเบหรือว่าเราจะหนีดีวะโอ้ยฉันทนทำแบบนี้ไม่ไหวแล้วอะดูดิมือไม้ฉันด้านไปหมดแล้วเนี่ยผิวฉันก็พังไปหมดแล้วเนี่ยแก
โอ้ยพี่จะบ้าหรือเปล่าเสียนี่เขามีอิทธิพลมากเลยนะพี่ต่อให้หนีทันเนี่ยนะเสียเขาหาเราเจออยู่ดีอะ
โอ้ยแล้วแกจะทนทำงานแบบนี้ไปเรื่อยๆหรือไงวะฮะยืนตากแดดร้อนก็ร้อนเนี่ยดูดิเนี่ยผิวพรรณมือไม้ฉันพังหมดแล้วแค่สามวันเนี่ยฉันก็เกินพอแล้วนะเว้ยไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย อู้เหรอ ฮะ ถ้าทำงานไม่เสร็จไม่ได้กินข้าวนะเว้ย อาจจะได้กินนี่แทน
จ้าจ้าจ้า
โอ้ยฉันเหนื่อยอ่ะร้อนด้วยพักแค่แป๊บเดียวเอง เว้ยไอเบไอบริการบ้าเนี่ยมันจะเฝ้าอะไรนักหนาวะงานการอย่างอื่นมันไม่มีทำหรือไงวะ เบ หรือว่า เราจะหนีไปให้โดนตำรวจจับดีวะ ต่อให้เราหนีไปอ่ะถึงเสี่ยมันตามเจออ่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราให้ตำรวจจับไปอ่ะมันก็ดีกว่านี้นะเว้ย
จะดีเหรอพี่ตำรวจจับเลยนะ
นี่หรือแกเนี่ยจะยอมทนทำงานแบบนี้ไปจนตายฮะร้อนก็ร้อนฉันไม่เอาด้วยหรอกนะเว้ยว่าไงตกลงเอาด้วยกันไหม
โอ้แล้วพี่จะหนีไปยังไงบริการดยืนจ้องเขม็งอย่างเงี้ย
ฉันมีวิธีเว้ย <laughs> พี่บริการสุดหล่อจ๊ะคือว่าฉันสองคนน่ะหิวน้ำมากเลยอ่ะพี่ช่วยไปเอาน้ำมาให้ฉันหน่อยสิ
ยัง ยังไม่ถึงเวลาทนไปก่อน
โอ้ยพี่ ฉันสองคนเหนื่อยมากเลยอ่ะแล้วแดดมันก็ร้อนมากเลยถ้าเกิดว่าฉันสองคนเป็นลมขึ้นมาพี่จะวุ่นวายเอานะนะนะ
เออเดี๋ยวไปเอาให้
จ้ะ
น่ารำคาญจริงเลยว่ะ
ไปไอ้เบ้หนีเร็ว
รออะไรล่ะไปพี่
แม่งเอ้ยหนีเหรอวะ มึง
ไอ้เบ้ แกว่าพวกมันจะตามเรามาทันปะวะ อะไรอ่ะ
เฮ้ย พี่พวกมันวิ่งตามมาทันแล้วเร็วๆไปกันเร็ว
โอ๊ย ไอ้เบ้รอด้วยเว้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
คุณตำรวจคุณตำรวจจริงๆด้วย
นี่พวกคุณวิ่งหนีอะไรกันมา
คุณตำรวจคะช่วยจับพวกฉันสองคนไปทีเถอะค่ะ
เฮ้ยพวกคุณเป็นบ้าอะไรจะให้ผมจับข้อหาอะไร
คือคือพวกผมเนี่ยเป็นแก๊งขโมยรถอะครับที่ที่คุณตำรวจตามหาอยู่ครับพวกเราสองคนเองครับ
นี่พวกแกสองคนพูดจริงเหรอ
จริงจริงค่ะคุณตำรวจ
งั้นก็ไปเข้าคุกซะแปลกนะ ปกติโจรเนี่ยมันต้องวิ่งหนีตำรวจแต่พวกแกเนี่ยมาให้ตำรวจจับ ไป
ไปค่ะ
ไปเลยครับ
หนูจ๊ะพี่ช่วย นี่จ้ะ ฮะ เอ้า เฮ้ย นี่เราโดนเด็กหลอกขายขนมอ่ะเนี่ย โหตัวก็แค่นิดเดียวไม่คิดเลยว่าจะร้ายกาจขนาดนี้ แต่ทำไมเรารู้สึกถูกชะตากับเด็กคนนี้แปลกๆอ่ะ ตามไปดูหน่อยดีกว่า
ก็ไม่มีอะไรนี่นา
ฮัลโหลบิวคุณอยู่ไหนอะ
พี่แม่คะฉันกลับช้าหน่อยนะคะพอดีว่าฉันสะกดรอยตามเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ค่ะ
อะไรนะบิวผมเข้าใจนะว่าคุณเสียใจเรื่องลูกอะแต่ถ้าคุณทำแบบเนี้ยคนเขาจะหาว่าคุณเพี้ยนนะบิว
ฉันไม่ได้เพี้ยนสักหน่อยแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวฉันตามเด็กคนนั้นไม่ทันอ่ะ โอ๊ย
พ่อคะหนูกลับมาแล้วค่ะ พ่อคะวันนี้หนูขายขนมได้เงินมาตั้งห้าร้อยแน่
เดี๋ยวนะ นี่ทำไมขายของไม่หมด ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าถ้าขายไม่หมดไม่ต้องกลับมาบ้าน
ทำไมผู้ชายคนนั้นหน้าคุ้นๆ เหมือนเราเคยเห็นที่ไหนเลยอะ อ๋อ นึกออกแล้ว เราเคยเจอผู้ชายคนนั้นที่โรงพยาบาล ตอนที่เราคลอดทอฝันนี่ พี่แม่คะ ทำไมวันนี้หน้าลูกเราเปลี่ยนไปอะคะ ไม่มีคิ้วเลยอะ
บิวก็อย่างที่หมอบอกอะเด็กทารกแรกเกิดเนี่ยหน้าเขาเปลี่ยนทุกวัน
อืม เหรอคะ
อืม
เออแต่เมื่อเช้าที่ฉันอุ้มลูกอะลูกไม่มีปานแดงแล้วนะคะ
ก็แสดงว่าที่คุณเห็นเนี่ยอาจจะไม่ใช่ปานอาจจะเป็นรอยยุงกัดก็ได้
เฮ้ยเฮ้ย ขอโทษครับ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษนะครับ
เดินไม่ระวังรีบไปเถอะจ้ะรถรออยู่
เออค่ะ เฮ้ย ใช่จริงๆด้วยอะ
แต่หนูหิวอะค่ะพ่อ หนูยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
นี่แกกล้าขัดคำสั่งฉันเหรอ ฉันบอกแกแล้วไงทอฝันถ้าแกขายของไม่หมดเนี่ยแกก็ไม่ได้กินข้าว
แต่พ่อคะ
นี่หยุดเดี๋ยวเรียกฉันว่าพ่อนะ ไปเลยนะรีบไปขายของให้หมดเลยนะ ไป
เป็นพ่อภาษาอะไรอะทำอย่างกับเด็กไม่ใช่ลูกใจร้ายจริงๆ
ยังไม่ไปอีกไปสิ
ฉันเหมาหมดเลย
คุณน้า
อะ ไม่ขายเหรอ
แล้วคุณน้าไม่โกรธหนูเหรอคะที่หนูไปหลอกคุณน้า
ตอนแรกอะก็โกรธนะแต่พอรู้ว่าหนูอะโดนพ่อบังคับให้ทำแบบนั้นจากที่โกรธอะ ก็กลายเป็นสงสารเลย
นี่คุณตามหนูไปที่บ้านเหรอคะ
ถามจริงนะ ทำไมพ่อหนูอ่ะเขาถึงใจร้ายกับหนูขนาดนั้นอ่ะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ตั้งแต่หนูเกิดมาพ่อทำอย่างกับว่าหนู ไม่ใช่ลูกของเขาอย่างนั้นแหละค่ะ
เออ แล้วแม่หนูละจ๊ะ
แม่หนูเขาจากไปนานแล้วค่ะ
น่าสงสารจังเลยอะ ว่าแต่ หนูชื่ออะไรอะจ๊ะ
หนูชื่อทอฝันค่ะ เออคุณน้าเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ชื่อหนู ทำไม เหมือนกับชื่อลูกสาวของฉันเลยอะ
อย่างนั้นเดี๋ยวหนูขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะเดี๋ยวหนูโดนพ่อด่า
เฮ้ย เดี๋ยวจ้ะ ฉัน ขอดูอะไรบางอย่างหน่อยได้ไหม ลูกเรามีปานแดงด้วยค่ะพี่แม็ก
บิวผมรู้นะว่าคุณเห่อลูกอะแต่ผมว่าคุณพักผ่อนกันดีกว่านะมาเอาลูกมาให้ผม
แต่ฉันอยากให้ลูกนอนกับฉันน่ะฉันไม่อยากห่างลูกเลยอะค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยคุณก็ได้กลับบ้านแล้วนะบิว คุณจะได้อยู่กับลูกตลอดเวลา ทนอีกวันเดียวนะบิวนะ
ก็ได้ค่ะ
มา ลูกมา ผมไปก่อนนะ
ค่ะ
ไปลูกไป
เออเออคุณน้าเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่จริงอะ เป็นไปไม่ได้ หนูคือลูกสาวของฉันเหรอ
น้าพูดอะไรอะคะ
ฉันพูดจริงๆนะหนูคือลูกสาวของฉันอะ
ไม่จริงอะปล่อยหนูนะปล่อยปล่อย
ทอฝันทอฝัน ทอฝัน
นี่นั่งเบื่ออะไรของแกวะทำไมไม่รีบออกไปขายของ
พ่อคะหนูใช่ลูกแท้ๆของพ่อหรือเปล่าคะ
นี่ แกถามบ้าอะไรของแกวะ ไปรีบออกไปขายของได้แล้ว
ไม่ค่ะจนกว่าพ่อจะตอบหนูว่าหนูใช่ลูกแท้ๆของพ่อหรือเปล่า
เฮ้ย
ไม่ใช่ ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่พ่อของหนู
เฮ้ยนี่จับผมทำไมครับปล่อยสิปล่อย
ฉันเอาเส้นผมของทอฝันไปตรวจดีเอ็นเอแล้ว ปรากฏว่าทอฝันคือลูกสาวของฉัน แกสลับลูกของฉันไปอ่ะไอ้สารเลว
ไม่ไม่จริงใช่ไหมพ่อพ่อทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
ฉัน ฉันขอโทษ ฉันขอโทษฉันไม่ได้อยากสลับลูกตัวเองกับคนอื่นเลย แต่ทำไมมันจำเป็นอ่ะ
อยู่นี่ก่อนนะครับลูกพ่อเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อมารับนะ อืม
ลูกสาวคุณเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วค่ะ ต้องใช้เงินจำนวนมากในการรักษา ไม่อย่างนั้นเด็กอาจไม่มีโอกาสรอดนะคะ
ไปอยู่กับคนรวยๆก่อนนะลูก เขาจะได้มีเงินรักษาลูกของพ่อไง ทอฝัน ฉันขอโทษนะ แต่เธอต้องเสียสละเพื่อที่ลูกของฉันจะได้รอดชีวิตอะ
บิว แกมันไอ้ชั่ว แกไม่เห็นแก่ตัว ฉันนี่แหละจะเอาแกเข้าคุกโทษฐานที่แกพากลูกของฉันไป
เดี๋ยว ก่อนจะเอาผมเข้าคุกอะ ลูกของผมอะ ลูกจริงๆของผมอยู่ที่ไหนอะ พวกคุณดูแลลูกผมดีหรือเปล่าอะ
แกอยากรู้ไหม ว่าสิ่งที่แกทำไปอ่ะมันส่งผลต่อเด็กคนนั้นยังไง
ไม่จริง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  ไม่จริง ลูกฉันอยู่ไหน ลูกฉันยังไม่ตาย ลูกแกจะบ้าอะไรวะ ลูกฉันนะ ลูก
คนที่ทำอ่ะ คือแกต่างหาก แกสลับตัวเด็กข้อมูลและประวัติของเด็กก็เลยสลับไปด้วย กว่าพวกเราสองคนจะรู้ว่าเด็กคนนั้นป่วยเป็นอะไรอ่ะ เราก็ช่วยเขาไม่ทันแล้ว
ไป
เดี๋ยวก่อนค่ะ พี่แม่คะ อย่าจับเขาเลยนะคะ ปล่อยเขาไปเถอะ แค่เนี้ยเขาก็เจ็บปวดมากพอแล้วอะค่ะ ฉันว่าเราพาทอฝันลูกของเรากลับบ้านดีกว่านะคะ ทอฝัน กลับบ้านกับพ่อกับแม่นะลูก
เดี๋ยวก่อนค่ะ ทุกอย่างที่คุณทำไป หนูขออโหสิกรรมให้นะคะ หนูลาก่อนนะคะ
ไปเถอะลูก กลับบ้านเราดีกว่า